สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ออมหุ้นมือใหม่นะครับก็ตามคำสัญญานะครับว่าเพื่อนๆเรียกร้องมาครับว่าอยากจะให้แนะนำวิธีการเริ่มต้นลงทุนหุ้นขั้นพื้นฐาน เน้นย้ำว่าเป็นขั้น basic เลยนะครับจุดประสงค์หลักของการทำซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับเพราะผมอยากให้ทุกคนมีความรู้ขั้นพื้นฐานในการลงทุนหุ้นนะครับเน้นว่าลงทุนไม่ใช่เล่นหุ้นนะครับลงทุนคือเอาเงินของเรามาลงทุนให้เงินมันเติบโตงอกเงยไปเรื่อยๆครับใช้เวลาให้ดอกเบี้ยทบต้น ให้เงินของเรามันเติบโต และเราก็สามารถถึงเป้าหมายทางการเงินของเราได้ครับเน้นย้ำอีกทีนะครับว่าความรู้ทั้งหมดที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ไปในซีรีส์นี้นะครับผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะครับผมก็ได้รับจากการลงสนามจริงนะครับรวมถึงการเข้าไป take course เรียนรวมถึงหนังสือต่างๆ ที่ผมได้อ่านมาตลอดระยะเวลาการลงทุนนะครับก็จะมาสรุปเป็นสาระสำคัญนะครับแล้วก็มาย่อยให้ทุกคนเข้าใจง่าย ๆ กันในซีรีส์นี้นะครับสงสัยไหมครับว่าทำไมถึงต้องออมหุ้นนะครับไปออมอย่างอื่นได้ไหมไปออมคริปโต ไปออม Forex หรือไปออมสินทรัพย์อื่นๆได้หรือเปล่าใช่ไหมครับในปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับเลยนะครับว่าการทำงานและเก็บเงินอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพออีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ฮะเงินเฟ้อนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2022 ที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่นะครับเงินเฟ้อประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยเนี่ยสูงมากเป็นประวัติการณ์มากๆเลยนะครับดังนั้นการที่เราเอาเงินของเราทั้งหมดย้ำว่าทั้งหมดนะครับไปฝากหรือไปเก็บไว้อย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เงินของเรามูลค่าเสื่อมไปเรื่อยๆครับและการลงทุนนี่เองแหละครับที่จะมาช่วยนะที่ทำให้เงินของเรามันเติบโตงอกเงยและพอจะสู้เงินเฟ้อได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆและผมก็เชื่อว่ามาจนถึงวันนี้นะครับทุกคนน่าจะเห็นความสำคัญกับเรื่องการลงทุนแล้วแต่ปัญหาก็คือในเรื่องการลงทุนนะครับมันมีมิติความยากของมันอยู่นะซึ่งหุ้นเนี่ยครับมันไม่ใช่การลงทุนที่ง่ายเลยนะผมต้องบอกก่อนนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าหุ้นเนี่ยลงทุนง่ายๆใครก็ลงทุนแล้วรวยได้ไม่ใช่นะครับจำเป็นอย่างมากที่จะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและความอดทนลงทุนต่อเนื่องระยะยาวนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาปูพื้นฐานกันด้วยในคลิปวิดีโอซีรีส์นี้ครับซึ่งต้องบอกว่ารูปแบบการลงทุนหุ้นนะครับเอาหลักๆก่อนนะฮะจะมี2แบบด้วยกันครับคือเป็นนักเก็งกำไรครับหรือเรียกว่าเทรดเดอร์นั่นเองนะฮะและประเภทที่2นะครับจะเป็นนักลงทุนหุ้นแบบเน้นคุณค่าหรือลงทุนขั้นพื้นฐานนะครับหรือเรียกว่า VI Value Investor นะครับซึ่งสิ่งที่เราจะเรียนกันในคลิปนี้นะครับก็คือการลงทุนหุ้นแบบพื้นฐานนะครับหรือ VI นั่นเองนะก็จะเริ่มตั้งแต่รู้จักว่าบริษัทเนี่ยครับเขาลงทุนในอะไรหุ้นที่เราจะไปซื้อเนี่ยนะครับมีอะไรเป็นตัวบ่งชี้ว่าราคาหุ้นมีโอกาสเติบโตบ้างงบการเงินของบริษัทต่างๆดูยังไงวิเคราะห์ยังไงนะครับรวมไปถึงตัวเลขทางการเงินที่สำคัญก่อนที่จะเป็นนักลงทุนในหุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างผมก็จะค่อยๆสอนทุกคนดูอย่างละเอียดนะครับหลังจากที่ทุกคนเรียนจบซีรีส์นี้ไปนะครับความตั้งใจของผมผมอยากให้ทุกคนไปเลือกลงทุนหุ้นได้เองโดยไม่ต้องไปดูใครโดยไม่ต้องไปถามใครนะครับคลิปในซีรีส์นี้คงจะไม่ใช่อารมณ์เหมือนกับผมมาใบ้โพยว่าเฮ้ยวันนี้เข้าตัวนั้นวันนั้นออกตัวนี้คงไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะครับเพราะส่วนตัวผมไม่ได้ทำแบบนั้นนั่นไม่ใช่วิธีการลงทุนของผมนะครับวิธีการลงทุนของผมก็คือ เลือกลงทุนในบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตในอนาคต และเราก็อาศัยการทยอยสะสม ทยอยซื้อถัวเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ แน่นอนระหว่างทางครับ มันอาจจะมีวิกฤตบ้าง ราคาหุ้นลงบ้างขึ้นบ้าง ลงบ้างขึ้นบ้าง แต่ในระยะยาวถ้าเรา forecast ไปแบบ 10 20 30 ปีอย่างเงี้ยครับ ขอให้ราคาหุ้นมีแนวโน้มเป็น up trend เราก็สามารถได้กำไรแล้วนะครับ ผมว่าอันนี้แหละเป็นหลักการลงทุนขั้นพื้นฐานที่เรียบง่าย ที่ทุกคนสามารถเรียนรู้และไปฝึกฝนได้ตัวเองได้ครับ ผมก็เลยตั้งใจทำคลิปในซีรีส์นี้ขึ้นมาครับ แล้วก็ทำให้ทุกคนดูแบบฟรีๆใน YouTube แล้วก็ Facebook ไปเลยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างมากว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่สนใจนะครับ ย้ำนะครับ การออมหุ้น การลงทุนในหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับ เรียบง่ายแต่ไม่เหมาะกับคนมักง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าในซีรีส์นี้เราจะเรียนอะไรบ้าง ผมจะแบ่งได้เป็น 4 session ใหญ่ๆด้วยกันนะครับ session แรกครับก็จะเริ่มตั้งแต่การตั้งเป้าหมายการลงทุนก่อนเลยนะครับ เพราะนะฮะก่อนที่เรากำลังจะเดินทางไปถึงเป้า เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเป้าปลายทางของเราคืออะไรครับ เช่นบางคนมีเป้าเกษียณไว้ว่าอยากมีเงินสัก 20 ล้าน 10 ล้าน 5 ล้านก็ว่ากันไป ดังนั้นใน part แรกครับเราจะมาเริ่มทำความเข้าใจทำความรู้จักตัวเองก่อนว่า จริง ๆ แล้วเราต้องการเป้าเท่าไหร่นะครับ ผมอยากบอกว่าหลายคนลืมคิดเรื่องเป้าหมายปลายทางนะครับ เลยไปก๊อปเป้าคนอื่นมาเช่น เห็นเขาบอกว่าอยากจะต้องมีสัก100 ล้านถึงจะรวยก็ไปวิ่งตามเงิน100 ล้านนั้น ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าเงิน100 ล้านมันผิดนะครับ เพียงแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่เป้าหมายของเราอะแรง drive แรงจูงใจหรือความอดทนที่จะทำต่อเนื่องไปให้ถึงเป้าอ่ะมันจะไม่มีครับ พอมันยากเกินไป พอมันสูงเกิน performance เราเนี่ย เราก็อาจจะล้มเลิกกลางทาง ดังนั้น part แรกครับคือเราจะต้องมาเริ่มวางแผนตั้งเป้าหมายกันก่อนครับว่าจุดหมายปลายทางที่เราต้องการไปถึงเนี่ยเราต้องการไปถึงเป้าเท่าไหร่กันบ้างครับ และ session ที่2นะครับเป็น session เกี่ยวกับแนวคิดการออมหุ้น แล้วก็การลงทุนหุ้นนะครับ session แรกอาจจะยังไม่ได้เข้าเรื่องหุ้นเท่าไหร่แต่ session 2นะครับเราจะมาปูพื้นฐานแล้วว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับมีหลักคิดแนวคิดอะไรบ้างที่เราสามารถไปปรับใช้นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องมาเลือกวิธีการออมหุ้นเหมือนผมนะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนมีความชอบความถนัดในการเทรดหรือการเก็งกำไรระยะสั้น หรือเล่นเป็น momentum trader หรือเป็น trend following trader ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ วันนี้เรามารู้จักพื้นฐานกันก่อนว่าอ่ะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นแบบพื้นฐานอะทำอะไรอ่ะแล้วก็มาเรียนรู้ใน session นี้ แต่ถ้าใครอยากจะต่อยอดแล้วก็ไปต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ซึ่งแน่นอนครับใน session นี้เดี๋ยวผมจะทิ้ง reference เพิ่มเติมด้วยนะ ว่าถ้าคุณอยากจะเป็น momentum trader ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นเป็นนักเก็งกำไร มีแหล่งความรู้อะไรให้ไปศึกษาได้บ้าง และต่อมา session ที่ 3 นะครับ เราจะมารู้จักวิธีการคัดเลือกหุ้นดี หุ้นที่มันมีอยู่เต็มตลาดเนี่ยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าหุ้นตัวไหนมีโอกาสเติบโต มีโอกาสทำกำไรให้กับเราครับ ซึ่งจริงๆ เราสามารถรู้ได้นะครับ ถ้าเราเป็นนักลงทุนพื้นฐานนะ เราสามารถคัดเลือกหุ้นที่น่าลงทุนได้ ด้วยสิ่งที่เรียกว่างบการเงินครับ งบการเงินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันจะเหมือนกับผลการเรียนเวลาเราเรียนเลยนะ บริษัททำกำไรได้ไหม มีหนี้สิน มีกำไรขาดทุนเท่าไหร่ ยังไง อัตราส่วนทางการเงินเป็นยังไง ทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถดูได้จากงบการเงินครับ และบริษัทมหาชนหรือว่าบริษัทที่ออกขายหุ้นทุกบริษัทนะครับจะต้องรายงานงบการเงินต่อสาธารณะนะครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนสามารถเข้าไปเปิดดูเปิดอ่านกันได้นะครับ เพื่อที่จะเลือกลงทุนบริษัทที่ถูกต้องได้นะฮะผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆ คนลงทุนในหุ้น แต่ไม่เคยไปอ่านงบการเงินบริษัทที่ลงทุนอยู่เลย อันนี้ก็สำคัญนะ คือต้องบอกว่าถ้าวันนี้คุณไม่ใช่เทรดเดอร์คุณเป็นนักลงทุนที่คุณจะซื้อยาวๆอ่ะ แล้วคุณไม่รู้จักบริษัทที่คุณลงทุนเลยว่าโอ้ยโมเดลรายได้เขาเป็นยังไง เขามีกำไรหรือเปล่า แผนธุรกิจของเขาในปีนี้ปีหน้าเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าก็ มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับสำหรับนักลงทุน ดังนั้นใน session ที่ 3 เราจะมาเรียนรู้วิธีการอ่านงบการเงินการวิเคราะห์บริษัทกันครับว่าอ้อเบื้องต้นเราต้องดูตัวเลขอะไรบ้างถึงจะลงทุนได้ครับ และ session ที่ 4 session สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องการลงทุนต่อเนื่อง และการติดตามผลการลงทุนนะครับอยากจะบอกว่าคลิปทั้งหมดที่เราจะได้เรียนในซีรีส์นี้ไปนะครับไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วเราจะกลายเป็นเซียนเป็นเทพลงทุนแล้วรวยเละเทะไม่ใช่แบบนั้นนะครับอยากให้เข้าใจว่าการลงทุนนะเหมือนการเดินทางไกลเลย วันนี้ครับคุณมาเริ่มต้นเตรียมพร้อมเตรียมรองเท้า เตรียมกระเป๋าเตรียมสัมภาระในการออกเดินทาง และสุดท้ายพอคุณรู้เส้นทางเดินแล้วครับ เราทั้งหมดรวมถึงผมนะครับก็จะเดินไปด้วยกันนะครับระหว่างทางนี้ แน่นอนครับระหว่างทางบริษัทที่มันเคยดี มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ ในสักวันหนึ่งหรือบริษัทที่มันอาจจะดูไม่ดีเลย วันหนึ่งมันมี trigger point เปลี่ยนเล็กๆครับมันทำให้บริษัทพุ่งทะยานเลย แบบนี้ก็มี ซึ่งระหว่างทางพอทุกคนรู้ชุดข้อมูลพื้นฐานแล้วนะครับ เราก็จะเป็นเพื่อนร่วมทาง ร่วมแชร์ข้อมูล ร่วมแชร์ไอเดียในการลงทุนกัน และเดินทางต่อไปเรื่อยๆ จนถึงเป้านะครับ ดังนั้นก็ไม่ใช่เรียนแล้วจบเลยนะครับ เรายังอยู่ด้วยกันต่อยังคอยอัปเดตข้อมูลอะไรพวกนี้ต่อกันอีกเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็เป็น4 session หลักๆนะครับที่ผมตั้งใจจะทำในซีรีส์นี้นะครับคลิปแรกที่เรากำลังอยู่นี้อย่าเพิ่งต่อว่ากันว่าโอ้โหพูดไม่เห็นไปถึงไหนไม่เห็นเรื่องการลงทุนหุ้นเลย ปูพื้นฐานกันก่อนครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆ จะได้ดูต่อ ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้เราไม่ชอบเราอยากจะไปเริ่มเรียนเรื่องเทรดเลย เราไม่อยากจะมาลงทุนค่อยๆเก็บ เราก็สามารถข้ามซีรีส์นี้ไปได้เลยนะครับ เพราะผมตั้งใจทำให้มือใหม่จริงๆ เลยอาจจะต้องปูพื้นฐานนานหน่อยนะครับ ดังนั้นโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม session แรกกันเป็นน้ำจิ้มกันก่อนแล้วกันนะครับ session แรกอย่างที่บอกไปครับคือเริ่มวางแผนการเงินใช่ไหมครับว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเป้าปลายทางที่เราอยากจะออมหรืออยากจะลงทุนเนี่ยเราต้องการเงินเท่าไหร่กันนะครับผมอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักสามเหลี่ยมการเงิน หรือว่า triangle financial กันนะครับเนี่ยตามรูปนี้เลยนะครับสามเหลี่ยมนี้นะครับเขาจะแบ่งเป็น3 layer จริง ๆ มันมี หลายสูตรนะครับ บางสามเหลี่ยมก็แบ่งเป็น 4 ชั้น 5 ชั้นบ้าง แต่ผมสรุปแบบเอาที่กระชับกระชับมาเป็น 3 ชั้นพอนะครับ เห็นข้างล่างสุดไหมครับ ชั้นแรกเนี่ยเรียกว่า Basic Need ครับ เป็นชั้นสภาพคล่องนะครับ หรือเงินที่เราจะต้องมีไว้สำหรับการป้องกันความเสี่ยงของเรานะครับ เป็นฐานล่างสุดที่ก่อนคุณจะไปเบอร์ 2 เบอร์ 3อ่ะคุณต้องมีสภาพคล่องดีก่อนนะ คุณต้องมีการวางแผนเรื่องความเสี่ยงก่อนนะครับ ส่วนเบอร์ 2 นะครับ คือพอร์ตเกษียณหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า accumulate นะครับ คือพอร์ตที่เราจะมีไว้กินไว้ใช้หลังจากที่เราเลิกทำงานแล้วครับ ความจริงข้อหนึ่งก็คือเราทุกคนนะครับไม่ว่าวันใดวันหนึ่งก็ตามเราอาจจะต้องหยุดทำงานครับ ไม่ว่าจะเป็นการเกษียณจากงานที่เราทำหรือว่าอาจจะด้วยเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เราต้องเลิกทำงานนะครับคำถามก็คือหลังจากที่เราหยุดทำงานแล้ว ไม่มีรายได้จาก active income แล้วครับ เราจะไปหารายได้จากไหนมากินอยู่ใช้จ่ายนะครับ ดังนั้นพอร์ตเกษียณนี่แหละเป็นพอร์ตอีกพอร์ตหนึ่งครับที่ทุกคนควรจะต้องวางแผนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่ว่าไปวางแผนเกษียณตอนอายุ 55 50 แบบนี้มันไม่ทันนะครับ เหลือเวลา 10 ปีในการเกษียณเนี่ย หรือถ้าทันเนี่ยคุณจะต้องอัดเงินเยอะมากๆ ดังนั้นพอร์ตเกษียณหรือพอร์ต accumulation เนี่ยนะครับควรจะทำตั้งแต่วันที่เข้าทำงานวันแรกตอนอายุ 25-30 ยิ่งรีบเร็ว ยิ่งได้เปรียบนะครับ เพราะเวลาจะอยู่ข้างคนที่ลงทุนเสมอนะฮะ เดี๋ยวเรามาลง insight กันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ และด้านบนสุดนะครับเป็นยอดพีระมิดชื่อว่า Invest นะครับ เป็นพอร์ตลงทุนนะครับ พอร์ตนี้ถ้าจะเรียกภาษาง่ายๆเรียกว่าพอร์ตรวยเร็วก็ได้ครับ เป็นพอร์ตที่เราจะเอาเงินไปลงทุนต่อยอดทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราไปถึงเป้าการเงินเร็วขึ้นครับ ดังนั้นนะฮะผมว่าอันนี้เป็น basic ขั้นพื้นฐานมากๆสำหรับคนที่จะเริ่มวางแผนการเงินนะครับ ก็คือคุณจะต้องมีเบอร์หนึ่งก่อนครับ basic need สภาพคล่องดีนะครับ รู้จักป้องกันความเสี่ยงก่อนนะครับ มีเงินไปซื้อประกันอะไรบางส่วนก่อน เบอร์2นะครับคือเริ่มสร้างพอร์ตเกษียณครับว่าเฮ้ยพอร์ตที่เราจะใช้ตอนเกษียณต้องมีเท่าไหร่ และทยอยสะสมให้ได้ และสุดท้ายคือเบอร์3ครับคือพอร์ต investment หรือว่าพอร์ตลงทุน คือเอาเงินของเราบางส่วนไปลงทุนต่อยอด ให้เงินของเรามันทบแล้วก็โตเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นรูปนี้อยากให้ทุกคนจำให้ขึ้นใจเลยนะครับว่าสามเหลี่ยมทางการเงินสำคัญมาก ก่อนที่จะไปลงทุนเบอร์ 3 กลับมาถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเบอร์ 1 เราพร้อมหรือยัง หรือถ้าจะไปเบอร์ 3 เบอร์ 2 ได้แบ่งเงินมาลงทุนเพื่อพอร์ตเกษียณไว้หรือยังนะครับ อันนี้สำคัญมาก มาเริ่มดูที่เบอร์ 1 ข้างล่างสุดก่อนนะครับ อันนี้คือพอร์ตสภาพคล่องนะครับ พูดง่ายๆ คือสภาพคล่องดี แล้วก็ต้องมีเงินวางแผนเรื่องความเสี่ยงไว้ด้วยนะครับ สภาพคล่องง่ายๆครับคือเรื่องแรกครับเราต้องมารู้ก่อนว่าในแต่ละเดือนอ่ะเรามีรายจ่ายประจำเท่าไหร่ รายจ่ายประจำอาจจะเป็นพวก ค่าหนี้บ้านหนี้รถบัตรเครดิต บัตรกดเงินสด กินอยู่ใช้จ่าย whatever อะไรก็ตามที่เรียกว่ารายจ่ายประจำหรือ fixed cost นะครับ ให้เราตีเป็นตัวเลขนั้นมาสมมติ10,000สมมตินะครับ10,000เงินสำรองที่ทุกคนควรจะต้องมีนะฮะติดเงินไว้ติดไว้นะครับ นั่นก็คือ 6 เท่าของรายจ่ายประจำถ้า10,000ก็เอาหมื่นคูณ6นะครับคือเงินสำรองเบื้องต้นเลยที่ผมเชื่อว่าทุกคนควรต้องมีก่อน ก่อนจะไปลงทุนให้เงินมันเติบโตงอกเงยเนี่ยต้องมีเงินไว้ตรงนี้เพื่อความอุ่นใจก่อนนะครับ แนะนำมากๆให้มีนะ และหลังจากมีเงินสำรองแล้วครับ จะต้องมีเรื่องการดูแลความเสี่ยงด้วยนะครับ เรื่องการเจ็บป่วยอะไรพวกนี้เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะ ยิ่งในยุคที่ค่ารักษาพยาบาลอลังการขนาดนี้ครับ ต้องบอกว่าการวางแผนเรื่อง ค่าใช้จ่ายพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จะมองข้ามไม่ได้เลย แน่นอนว่าวันนี้ถ้าเราเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานเอกชนที่มีประกันหรือสวัสดิการอยู่แล้วเนี่ยอาจจะเบาใจไปได้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เราเป็นเจ้าของกิจการอย่างเช่นผมอย่างเงี้ยการแบ่งเงินบางส่วนมาซื้อประกันให้พอเหมาะพอสม ขีดเส้นใต้คำว่าพอเหมาะพอสมนะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ไม่ควรมองข้ามมากๆเลยนะครับเนาะดังนั้นอย่าลืมนะครับ นอกเหนือจากเก็บเงินสำรองได้แล้วนะครับ ก็ต้องมาวางแผนเรื่องประกันด้วย ถ้าคุณไม่มีสวัสดิการบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็ต้องวางแผนในการซื้อประกันสุขภาพให้พอเหมาะพอสมนะครับกับการใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเบอร์แรกนะครับ การวางแผนการเงินใด ๆ ก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะลงทุนอะไรก็ตามครับ เบอร์ 1 ฐานล่างสุดของสามเหลี่ยมการเงิน เรื่องสภาพคล่องเรื่องความเสี่ยง เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ต่อมามาดูชั้นที่ 2 กันครับ ชั้นที่ 2 คือ accumulate ใช่ไหมครับ หรือเรียกว่าพอร์ตเกษียณเนาะ พอร์ตนี้เราจะมีไว้ใช้เมื่อเราหยุดทำงานแล้ว ผม let's say ว่าทุกคนไปหยุดทำงานตอน 60 แล้วกันนะครับ เอาค่ามาตรฐานแล้วกัน แต่จริงๆ ถ้าเป็นพนักงานเอกชนต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย อายุงานมันไม่ใช่ 60 เนาะ บางคนถูกจ้างให้ออกตอน 40 45 50 ก็มีให้เห็นเยอะแยะ เพราะเดี๋ยวนี้องค์กรเอกชนนะครับเขาไม่ได้ดูแลพนักงานเหมือนเป็นคนในครอบครัวที่ต้องอยู่กันถึงเกษียณแล้วนะครับ เขาดูแลพนักงานเหมือนทีมกีฬามากกว่า คนที่แบบไม่มี performance พอจะไปต่อ เขาก็ต้องให้ออกจากทีมไป ดังนั้นเราควรที่จะคิดเรื่องนี้ให้มากๆ ตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำงานเลยยิ่งดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครผม let's say ว่าคนที่มาฟังคลิปนี้อยู่เป็นคนที่อายุสักประมาณ 30 ละกัน เหมาะมากๆ และมันถึงเวลาอันควรแล้วล่ะครับ ที่จะต้องมาคิดเรื่องเกษียณนะครับ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว ผมยืนยันนะไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ แล้วก็บางคนพูดเรื่องเกษียณอาจจะเบื่ออาจจะฟังดูโหมันไม่เท่ มันไม่เร้าใจ มันไม่เร็วไม่มูลไม่ซิ่งอะไรประมาณนี้แต่ผมอยากบอกว่าคุณจะซิ่ง คุณจะมูลอะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่ว่ากันนะครับ ถ้ามูลได้มูลไปเลย ผมก็อยากมูล แต่สิ่งที่คุณต้องมีแน่ๆก็คือพอร์ตเกษียณครับ แยกไปสักพอร์ตหนึ่งได้ไหม แยกเป็นพอร์ตที่ไม่ต้องซิ่งมาก ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ปีละ 5 6 7% ค่อยๆทบทบทบไป แล้วพอปลายทางอะครับ เรามีเงินสักก้อนหนึ่งจริง ๆ ที่จะคอยดูแลเราอะ เนี่ยแหละผมว่าเป็นเป้าทางการเงินที่ผมอยากให้ทุกคนเดินทางร่วมกันไปกับผมนะครับ ผมก็ทำอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมเอามาเล่าอย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่ว่าผมไปถึงเป้าแล้ว ผมก็ทำแล้วพอมันถึงสักจุดหนึ่งและผมอยากจะขยาย ผมก็ขยายเป้าผมได้นะครับ ดังนั้นก็เดี๋ยวลองมาดูลองมาทำไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะและพอร์ตสุดท้ายนะครับคือเบอร์ 3 คือพอร์ต investment หรือว่าพอร์ตลงทุนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเงินก้อนนี้เราสามารถ take risk หรือว่าเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากได้แล้ว เพื่อที่ว่าเราจะได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะครับ แต่โน้ตนิดนึงครับ ฟังว่าเสี่ยงมากไม่ใช่คนไปซื้อหวยเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะฮะ คือควรจะลงทุนในสินทรัพย์ที่รู้จักเข้าใจ แม้มันจะเสี่ยงก็ตามนะครับ อย่างน้อยที่สุดคุณต้องศึกษาการลงทุนนั้นๆก่อนนะ ไม่ใช่พอฟังงี้จบปุ๊บโอ้ยอันไหนเสี่ยงบอกฉันฉันลุย อย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่ต่างจากการเอาเงินไปให้คนอื่นเล่นๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็ลองดูครับมันก็จะมีหลายอันนะครับที่สามารถลงทุนในพอร์ตนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจคริปโตเคอเรนซี forex นะครับหรือว่าอนุพันธ์ต่างๆ ที่เรามีความถนัดความเชี่ยวชาญ เราก็สามารถไปลงทุนได้นะครับทีนี้ครับกลับมานิดนึงก่อนนะครับก่อนที่จะคุยกันต่อมาคุยกันฮะว่าการออมหุ้นสรุปแล้วมันเหมาะกับใครนะครับการออมหุ้นนะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะสร้างพอร์ตการลงทุน จริง ๆ มันสามารถได้ทั้งพอร์ตเบอร์ 3 ก็คือพอร์ตลงทุนหรือว่าเป็นพอร์ตเกษียณเบอร์ 2 ก็ได้นะแต่ผมอยากจะเน้นหนักที่พอร์ตเบอร์ 2 ก่อนนะครับให้ทุกคนไปโฟกัสเรื่องพอร์ตเกษียณกันก่อนนะมันเป็นพอร์ตที่มันต้องมีอ่ะทุกคนต้องมีทุกคนนะครับซึ่งคนที่จะเหมาะกับการออมหุ้น ผมอยากจะแนะนำให้คนที่มีเวลาการลงทุนที่นานสักนิดนึง หรือพูดง่ายๆว่าเป็นนักลงทุนระยะยาวครับไอ้คำว่าระยะยาวเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ <laughs> ยาวของผมนี่คือ 10 ปีบวกบวกไปถึง 20-30 ปีนะครับบางคนยาวคือเดือนหน้ายาวแล้วไม่ยาวนะครับ เดือนหน้าไม่ยาวนะ อันนั้นเขาเรียกว่านักเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ ดังนั้นคนที่จะเหมาะกับการออมหุ้นคือ คนที่มีระยะเวลาในการลงทุนได้นานพอ 10-20 ปีว่ากันไปนะครับ แล้วก็อาจจะเหมาะมากๆกับคนที่เงินลงทุนยังไม่ค่อยเยอะ ไม่ได้มีเงินก้อนนะครับ และอยากจะค่อยๆใช้วิธีการเรียนรู้ และทยอยสะสมซื้อหุ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางที่สะสมก็เติมความรู้เข้าไป พอมีชุดความรู้ใหม่ก็อาจจะปรับกลยุทธ์ปรับโมเดลใหม่แล้วก็ออมลงทุนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนถึงปลายทางครับ ผมว่าถ้าใครมีคุณสมบัติตามที่ผมพูดมานี้นะครับ เราเหมาะที่จะมาเริ่มต้นเรียนรู้ในการออมหุ้นกันในซีรีส์นี้ครับ และทีนี้ครับฟังข้อดีมาเยอะแล้วนะครับ ก็อยากจะให้ฟังข้อเสียบ้างนะครับ การลงทุนหรือว่าเทคนิคหรือว่ารูปแบบกลยุทธ์ใด ๆ ก็ตาม มันไม่ได้มีแต่ข้อดีเสมอไปครับ มันมีข้อเสียด้วยเสมอนะครับ ซึ่งมาฟังกันนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับ การออมหุ้นไม่ใช่วิธีการลงทุนหุ้นที่ได้ผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ ผมขีดเส้นใต้เลยนะ บางคนชอบไปเถียงกันนะครับว่าโอ้ยต้อง dca หุ้นสิยังไงก็รวยนู่นนี่นั่นทำไมไปลงทุนอย่างอื่นวุ่นวาย คือเราอย่าไป blame วิธีการอื่นหรือกลยุทธ์ของคนอื่นเลยครับ ต้องยอมรับครับว่าในตลาดทุนการลงทุนใดๆก็ตามไม่ใช่แค่หุ้นนะครับคริปโตเอยหรือว่าสินทรัพย์ใดๆก็แล้วแต่เอยนะครับมีนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็นักลงทุนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญนะครับ การออมหุ้นเป็นเพียงรูปแบบการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนระยะยาวและเลือกหุ้นเป็น มีระยะเวลาลงทุนนานพอ มีระเบียบวินัยลงทุนต่อเนื่องและรอได้นะครับ เลือกหุ้นที่ดีลงทุนต่อเนื่อง แค่นั้นเองครับ นี่เป็นวิธีหนึ่ง และมันก็มีอีกหลากหลายวิธีครับที่สามารถทำให้เรา กำไรจากการลงทุนได้ ดังนั้นอย่าไปเคลมครับว่าการออมหุ้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดไม่ใช่ มีอีกหลากหลายวิธีเหลือเกินนะครับ ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญของเรานะฮะ ต่อไปครับ การออมหุ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะใช้วิธีนี้ได้กับหุ้นทุกตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเรียนนี้ไปจะไปเลือกออมอะไรก็ได้ โดยไม่ต้องอ่านงบการเงินอะไรเลย ไม่ใช่นะครับ หุ้นบางตัวเป็นหุ้นที่ธุรกิจเขาไม่สามารถไปต่อได้แล้ว หรือเป็นช่วงที่มันขาลงจบ cycle ของเขาแล้วเนี่ยถ้าเราดันทุลังหรือตู้ไปออมต่ออย่างเงี้ยครับ บางทีเงินจากล้านอาจจะเหลือร้อยก็ได้นะครับ เพราะเราก็มีให้เห็นหลาย ๆ เคสนะครับว่าหุ้นบางบริษัทมูลค่าต่ำลงมากจากหลักร้อยเป็นหลักหน่วยแบบนี้ก็มี ดังนั้นผมถึงบอกว่าการคัดเลือกหุ้นให้ดี การอ่านงบการเงินให้เป็นวิเคราะห์ธุรกิจให้เป็น เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ในการลงทุนหุ้นนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ ว่าหลังจากที่เราเรียนซีรีส์นี้จบนะครับย้ำอีกทีนะ เราก็ยังไม่ได้เป็นเซียนไม่ได้เป็นเทพในการลงทุนนะครับผมก็ยังไม่ได้เป็นเซียนเป็นเทพนะ มีนักลงทุนเก่งๆกว่าผมอีกเยอะมากๆนะครับแต่ผมอยากบอกว่าพอเราจบซีรีส์นี้ไปมันเหมือนกับเราติดอาวุธ เรารู้แล้วว่าเราจะเดินไปทางไหนเนี่ยปลายทางอยู่ทิศเนี้ยและสัมภาระที่ต้องเตรียมคุณต้องเตรียมประมาณนี้และเราก็จะร่วมเดินทางไปด้วยกันตลอดเส้นทางนะครับ มีคำถามติดขัดอะไร เราก็มา sharing มาพูดคุยกันนะครับ นี่เป็นความตั้งใจที่ผมทำคลิปในซีรีส์ออมหุ้นมือใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งนี่ก็เป็น EP แรกนะครับของซีรีส์ออมหุ้นมือใหม่นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียกันไป ก็บอกไปแล้วครับว่า EP แรกนี้อาจจะมาคุยเรื่อง mindset แล้วก็มาปรับทัศนคติกันนิดหน่อยก่อนนะครับว่าเราจะเรียนอะไรกันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะสำหรับคนที่สนใจนะครับผมก็ยินดีนะฮะว่าเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อเรื่อยๆ ผมสัญญาว่าผมจะทำคลิปนี้ให้ทุกสัปดาห์นะครับจนจบนะฮะก็จะมีแทรกนะครับสัปดาห์ละคลิปหนึ่งค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจใครชอบนะครับพิมพ์คำว่าสนใจมาข้างล่างคลิปนี้หน่อยนะครับจะได้รู้กันเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมี Facebook Group นะครับชื่อว่าออมหุ้นมือใหม่นะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ด้วย ก็หลังจากฟังคลิปนี้จบถ้าสนใจอยากจะเดินทางไปด้วยกัน ก็ไปร่วมจอยกลุ่มนะครับแล้วมีคำถามอะไรก็ไปพิมพ์ไปพูดไปคุยกันในนั้นเนาะส่วนสไลด์นะครับในซีรีส์นี้เดี๋ยวผมก็จะไปทิ้งไว้ในกลุ่มออมหุ้นมือใหม่ไว้ให้ด้วยนะครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปใน EP ถัดๆไปด้วยนะครับก็สำหรับ EP แรกนี้น่าจะเป็นประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ยังไม่ค่อย get ไอเดียในการออมหุ้นเท่าไหร่ก็แนะนำว่าไปย้อนกลับฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ย้ำว่าคลิปในซีรีส์นี้ทั้งหมดเป็นคลิปฟรีนะครับ ไม่ได้คิดเงินไม่ต้องมาแจกมึง ย้ำนะครับว่าคลิปในซีรีส์นี้ทั้งหมดตั้งใจทำให้ทุกคนดูเพื่อเรียนรู้จริง ๆ นะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องสมัคร member อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อ EP หน้ากันครับ